อีกซีกหนึ่งของโลกที่เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่รวบรวมนักสู้นะครับ ไว้มากมายเหลือเกินและก่อกำเนิดนักสู้ชั้นนำระดับโลกแทบจะทุกวงการเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็น วงการปล้ำจับล็อกวงการมวยสากลวงการคิก Boxing และมวยไทยนั่นเอง มันเริ่มต้นจากที่นี่ เทือกเขาคอเคซัสที่เป็นดินแดนที่เขาแบ่งแยกถึงสี่ภูมิประเทศด้วยกันไม่ว่าจะเป็นรัสเซียอาร์เมเนียอาเซอร์ไบจานและจอร์เจียและเมื่อเราซูมลงไปในพื้นที่ตรงนั้นเราจะเห็นเลยครับว่ามันมีสาธารณรัฐดาเกสถานอยู่ซึ่งพื้นที่ตรงนี้แหละครับมันคือแหล่งรวมนักสู้ชั้นนำระดับโลกโดยแท้จริงอืมนะครับพื้นที่ตรงนี้เต็มไปด้วยความหลากหลายทางภูมิทางประวัติศาสตร์ก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายทางชาติพันธุ์และสัญชาตินะครับสามสิบชาติพันธุ์แปดสิบเอ็ดสัญชาติรวมตัวกันอยู่ที่นี่กับประชากรเพียงแค่ไม่กี่หลักล้านเท่านั้นนะครับแต่มันก็เต็มไปด้วยความหลากหลายนะครับในทางด้านศาสนาที่คนส่วนใหญ่ในพื้นที่นี้นับถือในศาสนาอิสลามเป็นหลักนะครับส่วนพื้นที่หลักอย่างรัสเซียเนี่ยครับต้องบอกเลยนะว่านับถือศาสนาคริสต์เป็นหลักแล้วเมื่อมันมีความแปลกแยกความแตกต่างตรงนี้เกิดขึ้นแน่นอนมันทำให้เกิดความแตกเป็นหลายๆเสียงนั่นแหละนะครับฝั่งหนึ่งนะครับแผ่นดินใหญ่ก็นับถือและมีความเชื่อในอีกแบบหนึ่งและอีก ซีกหนึ่งของภูมิภาคก็มีความเชื่อแบบหนึ่งมันเลยทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นเกิดการต่อสู้เกิดสงครามเกิดขึ้นณบริเวณนั้น การต่อสู้การสงครามมันทำให้ชาติ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้รัฐตรงนี้ที่อยู่ภายใต้การปกครองของรัสเซียตรงนี้เนี่ยครับ ต้องสู้ต้องแข่งขันต้องอดทนนะครับต้องก้าวข้าม ต้องแก้ปัญหานะครับแล้วก็พยายามที่จะปลดแอกตัวเองออกจากพื้นที่ตรงนี้อยู่อย่างเรื่อยๆต่อเนื่องเลยก็ว่าได้และปัจจุบันนี้เองเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ก็ยังเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วย เหตุการณ์รุนแรงนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์ก่อการร้ายอยู่เรื่อยๆเลยก็ว่าได้นะครับและที่สำคัญเลยนะครับสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะสามารถยุตินะครับความขัดแย้งความรุนแรงแล้วก็เบรกความร้อนแรงในกระแสต่างนานาในชีวิตประจำวันได้นั่นคือกีฬานั่นเองแล้วกีฬาเนี่ยครับ กีฬาประเภทไหนล่ะที่มันทำให้ ความรุนแรงมันยุติลงไปในพื้นที่แห่งนั้นมันทำให้เด็กหลายๆคนมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งทำให้ครอบครัวต่างๆนานามีความสุขอีกครั้งหนึ่งเขาเลือกกีฬาอะไรให้ลูกให้หลานเขาเล่นกันอ่ะฟุตบอลหรือเปล่าผมบอกเลยมันคงไม่ใช่ฟุตบอลแน่ๆหรือว่าบาสเกตบอลบาสเกตบอลก็คงไม่ใช่คำตอบสำหรับพื้นที่ตรงนั้นแล้วมันคืออะไร กีฬาประเภทไหนล่ะที่มันเหมาะสมและพ่อแม่เลือกที่จะส่งลูกๆไปฝึกไปเรียนรู้กัน พื้นที่ตรงนี้เขาเลือกแล้วครับว่ามันต้องเป็นกีฬาที่เป็นเกมการต่อสู้เท่านั้นแหละ คือสิ่งหนึ่งที่เขาอยากผลักดันให้ลูกหลานเขาประสบความสำเร็จแล้วก็มีทักษะในการเอาตัวรอดให้ได้ในภูมิภาคที่มันโหดร้ายนั่นเองนะครับกีฬาการต่อสู้ที่เขาเลือกกันเนี่ยนะในพื้นที่ตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นดาเกสถานหรือรัสเซียเองเนี่ยมันเต็มไปด้วย วิชาการป้องกันตัว ไม่ว่าจะเป็นมวยสากล หรือว่าเป็นมวยปล้ำจับล็อกนะครับเขาผลักดันไปสู่ระดับโลกระดับสากลแล้วจริงๆ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยก็ว่าได้ ตั้งแต่ภาวะสงครามจนถึงปัจจุบันที่เกมการแข่งขันมันสูงขึ้นในระดับโลก เขาก็ยังคงผลักดันนะครับ กีฬาประเภทนี้แหละให้มันเป็นกีฬาระดับชาติของเขาเลยก็ว่าได้ ถ้าอเมริกามีบาสเกตบอล รัสเซียเองนะครับก็มีกีฬามวยปล้ำนี่แหละ แล้วก็มวยสากล แล้วก็เกมกีฬาการต่อสู้นี่แหละ เป็นตัวชูโรงนะครับ อืมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับการสู้แบบปล้ำจับล็อก MMA นะครับ หรือว่าจะเป็นการสู้สไตล์คิก Boxing หรือจะลามมาถึงมวยไทยแล้วในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่านักสู้นักชกจากผืนแผ่นดินรัสเซียและดาเกสถานเนี่ย เป็นนักสู้นักชกที่สู้แบบถวายหัวและสู้แบบชนิดที่เรียกได้ว่า โหดร้ายจริงๆ ด้วย basic การออกหมัดสไตล์การต่อย แบบที่เรียกได้ว่าสู้จริงๆ สู้สุดใจจริงๆเนี่ยตามสไตล์รัสเซียเนี่ยความโหดความทรหดอดทนเนี่ยไอ้หนุ่มเขาเยอะเขาหนาเนี่ยครับมันการันตีจริงๆครับว่าชั่วโมงเนี้ยเขาโหดจริงๆ ในภูมิภาคที่กำลังจะมาเขย่าบนเวทีมวยไทยนะครับและเป็นพื้นที่หนึ่งเลยนะ ต้องยอมรับเลยนะว่าปัจจุบันเนี่ยครับส่งออกนักสู้นักชกไปสู่เวทีสากลระดับโลก แทบจะทุกรายการแล้วก็ว่าได้มั้ง ไม่ว่าจะเป็น ยู เอฟ ซี อย่างที่หลายๆ คนก็คงจะผ่านตากันมาบ้างแล้วนะครับ ส่งต่อกันรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่คาบีฟนะครับไปสู่อิสลามอืมก็น่าจะรู้กันแล้วนะว่าทั้งสองคนนี้เป็นแชมป์โลกนะครับ สถิติโหดร้ายนะครับ อิสลามนี่ก็ปัจจุบันก็น่าจะเป็นแชมป์ในรุ่นไลท์เวทอยู่นะ ในกติกา MMA นั่นแหละนะ ในเวทีของ ยู เอฟ ซี หรือแม้กระทั่งในเวทีของ ONE Championship เองก็ตามแต่นักสู้จากดินแดนเนี้ยดาเกสถานและรัสเซียเนี่ยก็ได้มาเขย่าได้มาโชว์ความเดือดความโหด ให้เราได้เห็นเช่นกันนะครับ อย่างเช่นอ่ะครั้งหนึ่งมูราดลามาซานอฟเองก็เคยมาโชว์ลีลาในการสู้ในสไตล์ MMA ให้คนทั่วโลกได้เห็นแล้วนะครับ ด้วยสถิติการสู้แบบไร้พ่ายเลยก็ว่าได้นะครับ หรือแม้จะเป็นครั้งหนึ่งที่มี Alaverdi เบบี้เฟสเนี่ยครับเคยเป็นอดีตแชมป์โลกเหมือนกันนะในกติกาคิก Boxing ต่อยให้เห็นแล้วนะว่านักชกจากดาเกสถานเนี่ย step การออกหมัด footwork เนี่ยมันดุดันมันโหดร้ายแค่ไหน การผลักดันการฟิตซ้อมตั้งแต่เด็กเนี่ยของชนชาติเนี่ยครับของคนในพื้นที่นี้มันส่งผลให้เห็นแล้วว่านี่แหละ คือความเข้มข้นในการฝึกซ้อมในการผลักดันในการเลือกกีฬาให้ลูกให้หลานเนี่ยได้เล่นจริงๆนะครับ เออนะ แล้วมันยังมีนักสู้นักชกอีกหลายๆคนเลยที่เดินตามรอยรุ่นพี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดายาเคเอฟอิบากิม หรือแม้กระทั่งปีศาจที่กำลังหลับไหลอยู่อย่างเคียมรันนาบตินั่นเองอ่า Ibragim เองนะครับต้องบอกเลยนะ จากไฟต์ล่าสุดที่เอาชนะทางด้านเปโดมาได้เนี่ยเป็นไฟต์หนึ่งที่ ดูเดือดมากๆนะครับเอาชนะในกติกาปล้ำจับล็อกสู้กันในกติกา MMA นั่นแหละสู้ในชนิดที่เรียกได้ว่าโอ้โหรัดกันยังก็งูเหลือมแต่ก็ยังไม่สามารถ เอาความแข็งความทนความทรหดของราชันหมีขาวจากดาเกสถานอย่างอิบรากิมลงไปได้เลยนะครับวันนั้นวินาทีนั้นเปโดหมดสภาพจริงๆนะครับไอ้หนุ่มบราซิลที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าของนะครับไลฟ์สไตล์ในการสู้ในสไตล์ บี เจ เจ เนี่ยยังไม่สามารถเอาชนะนักสู้นักชกที่มีหัวใจแกร่งดังหินพลังหมีขาวอย่างอิบรากิมจากดาเกสถานไปได้นะครับบอกเลยนะว่าอิบรากิมเองเนี่ยอยู่ในเส้นทางในการชิงแชมป์โลกในอนาคตแน่นอนจากสไตล์การชกสไตล์การสู้และสไตล์การปล้ำมันกินใจผู้ชมไปแล้วนะครับวันนั้นใครดูบ้างคู่นี้คอมเมนต์มาหน่อยว่าชอบนะอิบรากิมไหมส่วนตัวผมนะผมมองเลยว่าอิบรากิมนี่แหละนะครับคือเด็กคนหนึ่งเลยที่น่าจับตามองมากพอสมควรหรือแม้กระทั่งดายาเคเอฟที่เรียกได้ว่าพกความห้าวความซ่าความแสบมาชกในกติกามวยไทยก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่มาจากดินแดนดาเกสถานไฟล่าสุดเองเนี่ยก็เพิ่งจะปะทะกับนนทชัยไปนะครับแล้วก็สร้างสถิตินะครับด้วยการเอาชนะน็อกภายใน ยี่สิบสี่ วินาทีเท่านั้นแล้วก็ฟันโบนัสไปได้ถึง ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ด้วยกันนะครับเขย่า ranking กันเลยทีเดียวนะครับกับการมาของ AbdullaDayakaev คนนี้นะครับกับสถิติที่เรียกได้ว่าชนะมารัวๆแล้วมีแผลใจแค่เพียงอย่างเดียวคือการแพ้ให้กับยอด ไอ คิว เท่านั้นซึ่งอนาคตผมบอกเลยนะมันอาจจะมีการ rematch กันเกิดขึ้นก็ได้ระหว่างดายาเคเอฟและยอด ไอ คิว เออนะครับและอีกหนึ่งคนเลยที่ยังอยากจะให้พูดและคงอยู่ในเส้นทางแน่ๆในช่วงปีหน้านี่คือเคียมรันนาบตินะครับปีศาจที่รอวันโซ่หลุดตอนนี้เนี่ยเขาติดโทษแบนอยู่นะแต่อนาคตเนี่ยผมเชื่อเลยนะจากสถิติการชกนะครับที่ไฟท์ล่าสุดเนี่ยนะมีการตรวจโดปเกิดขึ้นและทำให้เจ้าตัวโดนแบนไปเนี่ย ให้มองในทุกๆไฟท์ที่ผ่านมาเขาคือปีศาจที่หลับไหลจริงๆนะครับเขาคือปีศาจที่พร้อมที่จะมาช่วงชิงเข็มขัดในรุ่นนี้ในกติกานี้ในกติกามวยไทยเนี่ยเขาคือตัวอันตรายในปีหน้าแน่ๆนี่คือเคียมรันนามาติปีศาจผู้หลับไหลจากดินแดนดาเกสถานอีกคนหนึ่งที่ยังอยากให้จับตามองอยู่และสามคนนี้อยู่ในเรดาร์แน่นอนในช่วงปีหน้านะครับสามคนนี้แหละจะเป็นคนที่จะเขย่าขวัญนะครับนักชกชาวไทยต้องรับจับตามองกันดูให้ดีเลยนะว่าสามคนนี้จะมีโอกาสได้ชิงแชมป์ เร็วๆนี้หรือเปล่าในช่วงปีหน้าอะไรอย่างนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับและฝันฝันหนึ่งเขาคงยังอยู่เหมือนเดิมนะครับของดายาเคเอฟน่ะก็คือเขายังอยากเป็นแชมป์แบนตัมเวทแต่เงื่อนไขของเขาก็คือ นาบิลจะต้องสละแชมป์แล้วเท่านั้นเพราะเขาจะเป็นคนที่จะคว้าแชมป์นะครับให้เข็มขัดในรุ่นแบนตัมเวทเนี่ยในกติกามวยไทยเนี่ยยังคงอยู่ในค่ายวีนัมต่อไปนี่คืออีกหนึ่งฝันของดายาเคเอฟที่แม้ว่าจะมีความห้าวความหน้าหมั่นไส้ก็ตามแต่แต่เด็กหนุ่มคนนี้ก็ยังมีความกตัญญูให้เห็นนะครับมีมุมน่ารักน่ารักให้เห็นเหมือนกันอย่างไฟล่าสุดเขาก็บอกนะว่าเขามีความฝันหนึ่งนะที่จะอยาก เอาเงินรางวัลเนี่ยนะครับไปสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ที่ดาเกสถานไปสร้างพ่อไปสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ในพื้นที่ในดินแดนที่มัน โอ้โหเต็มไปด้วยความรุนแรงนะครับอยู่ภายใต้สภาวะแรงกดดันต่างๆนานาเขาก็คงอยาก กลับไปปรับปรุงนั่นแหละอยากจะไปทำอยากไปสานฝันให้รุ่นน้องของเขาเนี่ยในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเดินเข้ามาสู่ในจุดเดียวกันที่เขาทำได้ในวันนี้อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะแล้วก็ต้องปฏิเสธกันไม่ได้เลยนะว่าปัจจุบันแล้วเนี่ย นะครับอับดุลลาเองเนี่ยก็ติดอยู่ในหนึ่งในแคนดิเดตเลยนะที่จะมีโอกาสเหมือนกันนะถ้าวันหนึ่งเนี่ยนาบิลเสียแชมป์ไปหรือว่า สละแชมป์ไปแล้วเนี่ยจากรุ่นนี้เขาจะเป็นคนคนหนึ่งเลยแหละที่จะมีโอกาสนะครับขึ้นไปชิงแชมป์ได้อย่างแน่นอนนะครับในรุ่นแบนตัมเวทนะเออนะครับอ่ะเราไปดูในพื้นที่ที่มันอยู่ใกล้เคียงกันกับพื้นที่รัสเซียและดาเกสถานกันบ้างดีกว่านั่นคืออาเซอร์ไบจานนะครับอาเซอร์ไบจานเองก็เป็นพื้นที่หนึ่งนะที่รวมนะครับนักสู้นักชกที่ โหดนะครับโหดจัดระดับโลกเหมือนกันนะครับอย่างหัวเรือใหญ่อาเซอร์ไบจานที่เคยมาสร้างชื่อเสียงบนเวที ONE Championship ให้คนทั่วโลกได้เห็นนะครับสเต็ปลีลาการออกหมัด footwork ขั้นเทพของเขานะครับจนเป็นแชมป์โลกนะครับถึงสองครั้งด้วยกันสองเส้นด้วยกันนะครับดีกรีแชมป์โลก World Grand Prix นะครับคิก Boxing รุ่นแฟเธอร์เวทและเป็นอดีตแชมป์โลกคิก Boxing ในรุ่นแฟเธอร์เวทเช่นกันนะครับเขาคือชิงกิสอาลาซอฟนะครับแชมป์ที่เรียกได้ว่าโหดจริงๆนะครับชั่วโมงนี้จนถึงตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าชิงกิสเนี่ยคือคนคนหนึ่งเลยที่โหด มากๆนะครับในกติกาคิก Boxing นะครับแล้วก็เป็นคนเดียวเลยที่ซูเปอร์บอลเองเนี่ยอยากจะแก้มือกับเขามากแต่เจ้าตัวก็เล่นตัวอยู่นั่นแหละครับไม่ยอมให้ซูเปอร์บอลได้แก้ตัวไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปีหน้าถ้าซูเปอร์บอลนะครับ ชนะ ทางด้านโนริไปได้ในช่วงสิ้นปีแล้วเนี่ยปีหน้าก็ไม่รู้กันนะว่าจะมีโอกาสได้เจอ Chingiz หรือเปล่าเพราะว่า Chingiz เองตอนนี้ก็ยังพัวพันกับ ONE Championship เหมือนเดิมนะครับแม้ว่าช่วงนึงจะทิ้งช่วงไปนะครับแล้วก็มีกระแสมีข่าวว่าจะย้ายศึกย้ายสายนะครับแต่สุดท้ายก็ยังวกกลับมาที่ ONE Championship เหมือนเดิมนั่นแหละและอีกหนึ่งทายาทที่เขาทิ้งไว้ให้กับ ONE Championship นั่นคืออาคีฟกูลูซาดานะครับเด็กคนนี้นะครับในรุ่น ฟลายเวทเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเป็นตัวอันตรายคนหนึ่งเลยที่มีอาวุธที่หลากหลายมีความเร็วมี footwork ที่อันตรายสุดๆนะครับยังเป็นคนหนึ่งครับที่น่าจับตามองนะครับในกติกามวยไทยในรุ่นฟลายเวทเนี่ยนอกจากอัสลามจอแล้วเนี่ยยังมีเขาเนี่ยนะครับอาคีฟกูลูซาดาที่พร้อมจะไปเขย่านะครับกระดานนะครับ ranking อันดับ หนึ่งถึงห้า เนี่ยครับอนาคตเนี่ยอาจจะมีชื่อของอาคีฟกูลูซาดาอยู่ก็ได้ทั้งในสองกติกาเลยนะไม่ว่าจะเป็นมวยไทยหรือคิก Boxing เด็กคนนี้เลยแหละจะพิสูจน์ให้เห็นครับว่าคนทั่วโลกจะต้องจับตามองแน่ๆในสไตล์การต่อยของเขาอ่ะเอาเป็นว่าใครติดตามเด็กคนนี้อยู่บ้างคอมเมนต์มาซิว่าอาคีฟกูลูซาดามีโอกาสที่จะชิงแชมป์ในอนาคตไหมไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดมวยไทยหรือคิก Boxing คอมเมนต์มาหน่อยว่ามองเหมือนกันไหมครับสำหรับผมผมมองนะว่า Chingiz นี่แหละ ส่งต่ออะไรหลายๆอย่างให้กับอาคีฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเออแล้วอาคีฟเนี่ยแหละจะเป็นผู้สร้างตำนานให้กับอาเซอร์ไบจานต่อไปใน ONE Championship นะครับและเราคงจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าอนาคตเนี่ยมันมีแนวโน้มมากๆนะครับว่านักสู้นักชกจากดินแดนดาเกสถานนะครับเขาจะมีโอกาสเป็นเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลกในแทบจะทุกกระดานเลยก็ว่าได้ผมเอามาให้ดูทั้งสามกระดานรุ่นนะครับกติกามวยไทยในแบนตัมเวทก็มีดายาเคเอฟนะใช่ไหมครับคิก Boxing ในรุ่นฟลายเวทเนี่ยก็มีทาเกียนะที่เป็นลูกครึ่งรัสเซียกับอาเซอร์ไบจานนะครับเขาก็มีความพัวพันกับพื้นที่ดาเกสถานแหละหรือแม้กระทั่งจะเป็นในการต่อสู้ในรุ่น ในกติกา MMA นะครับในรุ่นเฟเธอร์เวทเองเนี่ยก็มีทางด้าน อิลยานะครับอิลยาเองก็โหดจัดเลยนะ นะครับไหนจะมีทางด้านชามิลอีกนะครับแล้วก็มีทางด้านอิบากิมอีกเนี่ยผมบอกนะว่ารุ่นเนี้ยน่าดูนะครับอันตรายมากๆนะครับแม้ว่าวันนั้นอิลยาไม่ได้โชว์ฟอร์มให้เราเห็นนะครับแต่ก็ยังมีอิบากิมเนี่ยที่มาเป็นตัวแทนถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ยังโชว์ให้เห็นนะว่านักสู้จากดินแดนดาเกสถานเนี่ยมันอันตรายแล้วก็น่าน่าดูนะครับแล้วก็ น่าจับตามองมากแค่ไหนนะครับเอาเป็นว่านะครับ ให้โฟกัส สี่คนนี้ก่อนแล้วกันนะครับนักสู้จากดินแดนดาเกสถานเนี่ยครับ นะครับแล้วก็อาเซอร์ไบจานเนี่ยนะครับสี่คนนี้นี่แหละจะเป็น ผู้เขย่าบัลลังก์แชมป์ต่อไปในอนาคตแน่ๆนะครับแล้วต้องบอกเลยนะว่าถ้านักสู้ชาวไทยของเราเองเนี่ยนะครับยัง ไม่พัฒนาตัวเองแบบพุ่งปู๊ดพุ่งจรวดนะครับหรือว่าหยุดพัฒนาไปแล้วเนี่ยอนาคตเนี่ยมันยังเป็นอะไรที่ โหต้องบอกนะว่ามันคงจะ ดูเดือดแน่นอนนะครับถ้าเราหยุดอยู่กับที่นะครับเราอาจจะโดนดาเกสถานเนี่ยฟาดเรียบเลยก็ว่าได้นะในทุกๆเข็มขัดในทุกๆกติกานะครับเออเป็นไงกันบ้างครับกับ อี พี นี้ดินแดนที่เต็มไปด้วยนักสู้นะครับดาเกสถานเพื่อนๆพี่ๆคิดเห็นยังไงกันบ้างครับคิดเห็นผมไหมครับว่าทุกวันนี้นักสู้จากดินแดนนี้ครับดาเกสถานเนี่ยครับโอ้โหไปเขย่าบัลลังก์ในหลายๆรายการมากเหลือเกินไม่ว่าจะเป็น ยู เอฟ ซี หรือ ONE ก็ตามแต่นะครับเรียกได้ว่าเป็นนักสู้นักชกนะครับที่เป็นมือปราบลูกรักจริงๆนะเออนะก็ไม่รู้กันว่าอนาคตเนี่ยครับเราจะมีรูปแบบนะครับในการปราบนักสู้เขาหนาเนี่ยจากดาเกสถานเนี่ยได้หรือเปล่านะแต่เป็นว่าชั่วโมงนี้มันคงจะมีวิธีการสู้แล้วนะอย่าง เอ่อ รายการที่ผ่านมาอ่ะONELumpinee หนึ่งหนึ่งหกก็เห็นแล้วนะว่าซูเปอร์บอลนะครับปราบอิบากิมไปด้วยสไตล์การชกสไตล์เหมือนเมืองไทยอ่ะนะบี้เข้าถึงตัวแล้วก็ ตีเข่าสับศอกอะไรเงี้ยครับพอมันเข้าถึงตัวได้หมัดที่เรียกได้ว่ามันเป็นเครื่องหมายการค้าของนักชกจากดาเกสถานก็ไม่สามารถทำอะไรพิษสงนักชกมวยไทยได้เราก็ไปลุ้นกันเลยดีกว่าว่าอนาคตมันจะมีรูปแบบการฝึกอะไรใหม่ๆหรือเปล่าในการปราบยอดนักสู้จากดาเกสถาน สำหรับ อี พี นี้ปาล์มคงต้องลาไปก่อนนะครับเนื้อหาอะไรที่มันตกหล่นไปบ้างหรือว่ามีข้อผิดพลาดประการใดก็คงต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าตอนหน้าละกันนะครับวันนี้ Special EP ดินแดนนักสู้ดาเกสถานคงต้องจบลงประมาณนี้ไปก่อนปาล์มไปแล้วครับพี่ๆสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าตอนหน้านะครับดูคลิปให้สนุกนะครับบ๊ายบายครับ